สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ 21 มกราคม 2024 นะครับวันนี้เราระลึกถึงนักบุญอักเนสพรหมจารีมรณสักขีและวันนี้เองก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยแต่ว่าก็เป็นวันฉลองท่านนักบุญอักเนสด้วยเช่นกันย่อๆประวัติของท่านก็น่าสนใจก็บอกว่าอักเนสในภาษาลาตินแปลว่าลูกแกะภาษากรีกแปลว่าบริสุทธิ์ เธอได้ยินพูดเรื่องของพระเยซูเจ้าภายหลังได้รับศีลล้างบาปเป็นคริสเตียนแล้วและถวายตัวเองตลอดชีวิต เมื่ออักเนสอายุได้ 12 ปีเธอปฏิเสธไม่ยอมแต่งงานกับคนต่างศาสนาจึงถูกฟ้องต่อข้าหลวงในฐานะคริสเตียนเธอถูกนำไปยืนอยู่ต่อหน้ารูปปั้นพระในกรุงโรมเพื่อถวายกำยาน แต่เธอกลับชูมือขึ้นถวายนมัสการพระเยซูคริสต์เจ้าและทำเครื่องหมายกางเขนพวกทหารได้จับเธอเปลื้องเสื้อผ้าให้ยืนอยู่บนถนนเพื่อประจาน ขณะที่ประชาชนเมินหน้าหนีจากร่างกายเปลือยเปล่าของเธอปรากฏว่ามีชายหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งบังอาจมองเธอด้วยความคิดชั่วในทันใดนั้นเองเกิดฟ้าแลบฟาดลงมาทำให้ชายผู้นั้นตาบอดทันทีอักเนสถูกนำไปประหารโดยถูกสั่งให้เผาทั้งเป็น แต่ไฟไม่ได้ทำให้เธอได้รับอันตรายแม้แต่น้อย เขาจึงสั่งให้ตัดศีรษะของเธอ อักเนสเป็นเด็กหญิงที่ยอมตายเพื่อยืนยันความเชื่อความรักพระเป็นเจ้าและความปรารถนาที่จะรักษาความบริสุทธิ์ครับพี่น้องก็สั้นๆนะครับท่านมีชีวิตอยู่ในระหว่างปี 300นะครับคศ300 305โดยประมาณตรงนั้นนะครับก็เป็นอยู่ใน ยุคของการเบียดเบียนศาสนานั่นเองนะครับนักบุญอักเนส เป็นนักบุญที่มีชื่อเสียง เป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชน ร่างกายของท่านก็ถูกฝังไว้ที่ อุโมงค์ใต้ดินที่กรุงโรมนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าชื่อของท่านนะก็แปลว่าลูกแกะเพราะนั้นรูปของนักบุญอักเนสจึงมีลูกแกะอยู่ด้วยจะมาอุ้มลูกแกะอยู่ด้วยและท่านก็ถูกที่จะบังคับให้แต่งงานกับคนต่างศาสนาอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งท่านก็ยืนยัน ถึงชีวิตของท่านที่จะต้องเจริญ ชีวิตในโลกนี้ด้วยความ บริสุทธิ์ด้วยความรักต่อพระเป็นเจ้าและพร้อมที่จะตายแทนที่จะไปแต่งงานแบบนั้นอะไรต่างๆนะครับสมัยก่อนเขาก็แต่งงานอายุน้อยนะอายุ12อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ในสมัยนี้ก็มีเหมือนกันนะครับใน ชนเผ่าต่างๆในโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็แต่งงานกันอายุไม่ถึง20 15 16อะไรก็แต่งงานแล้วนะครับแต่ว่าสมัยก่อนนั้นก็ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอย่างไรก็ดีท่านแม้จะถูกขู่ถูกทรมานถูกประจานอย่างไรท่านก็เข้มแข็งและมั่นคงและไม่เกรงกลัวต่อความตายที่จะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยอมทุกอย่างนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือพวกเขานำท่านนักบุญอักเนสเนี่ยไปประจานและก็ต้องการที่จะฆ่า สั่งให้ฆ่าท่านด้วยการนำไปเผาไฟนะแต่ว่าไปเผาไฟแล้วปรากฏว่าท่านก็ไม่เสียชีวิตในกองไฟไม่ใช่ ไฟก็ไม่สามารถที่จะทำลายอะไรชีวิตของท่านได้ และภายหลังที่สุดแล้วเขาก็นำท่านไปตัดศีรษะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนักบุญอักเนสก็ยืนยันตายแล้วก็ยืนยันความเชื่อด้วยความมั่นใจ ในความรักต่อพระเป็นเจ้าในความซื่อสัตย์ต่อชีวิตนั้นใน นักบุญอักเนสจึงเป็นรูปแบบของเยาวชนของวัยรุ่นในสมัยนี้ที่ต้องมีความเด็ดเดี่ยวมั่นคงและก็พร้อมที่จะ ดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าถ้าเป็นคริสตชนก็เป็นอย่างนั้นและก็ พร้อมที่จะไม่ปล่อยตัวหรือว่ายอมตาม ราคะตัณหาต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้อง เราก็มีแบบอย่างของท่านนักบุญอักเนสเป็นแบบอย่างวันอาทิตย์เป็นวันพระเจ้าเป็นวันที่ทำให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ก็ พวกเราหลายๆคนก็เป็นเยาวชนเป็นคนที่ มีอายุ อยู่ในวัยรุ่น สมัยนี้ก็มีสิ่งที่เย้ายวนล่อลวงอะไรต่างๆมากมายเรามีแบบอย่างแล้วสำหรับชีวิตของเราที่ดำเนินไปในโลกนี้ด้วยความเอาใจใส่ด้วยความมุ่งมั่น ในชีวิตแห่งความเชื่อและความรักในพระเป็นเจ้านะครับ ขอให้เราเข้มแข็งมั่นคงและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อทุกๆคนต่อเพื่อนๆต่อผู้อื่นต่อคนที่อยู่รอบข้าง ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด